สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะที่เป็นกรณีของบางใหญ่หรือสถานบันเทิงแห่งอื่นๆนะคะทางสคส.ได้เข้าไปดำเนินการในส่วนไหนบ้างแล้วอันไหนที่เข้าไปตรวจสอบได้บ้างอะค่ะ
ครับกรณีบางใหญ่นะครับก็เรียกว่าเป็นข่าวดังนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่มีการ แสดงถึงว่า บริษัทเนี่ยถ่ายรูปบัตรประชาชนพร้อมกับใบหน้าเนี่ยนะครับพร้อมกันแล้วก็ตามที่เป็นข่าวนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าทำได้หรือเปล่านะครับเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเจ้าตัวยินยอมเนี่ยก็ทำได้นะครับแต่ว่าเรื่องการนำข้อมูลเข้าเนี่ยทำได้แต่การเก็บหรือการไปใช้เนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะครับก็ต้องไปตรวจสอบตามข้อกฎหมายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อคราวนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วถามว่าสำนักงานทำอะไรบ้างนะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นข่าวไปแล้วนะครับเราก็แน่นอนเราก็ไป ติดต่อบริษัทนี้นะครับเพื่อเข้าไปตรวจสอบว่าเอ่อมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับมีการทำข้อมูลเรื่องไหนหรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นก็ต้องให้เขารายงานก็ต้องให้โอกาสเขาชี้แจงด้วยนะครับก็ได้สั่งให้เขาดำเนินการส่งกลับมาภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือสามวันก็น่าจะเป็นวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เท่ากับว่าตาม
สองเนี่ยที่เราทำไปแล้ว
ค่ะ
ครับก็ก็ไปทำการตรวจสอบร่วมกับตำรวจถ้าพอไปคดีก็ไปร่วมสอบกับตำรวจนะครับแล้วก็ไปดูว่าที่อื่นที่ไหนมีบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
รวมถึงว่าไอ้จุดที่ขายของออนไลน์ขายข้อมูลผิดกฎหมายเนี่ยมันมีตรงไหนหลุดไปยังไงบ้างก็เช็คทางออนไลน์ด้วยครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้มีการพบข้อมูลแล้วบ้างหรือเปล่าคะว่าที่มีความกังวลกันว่ามีการเอาข้อมูลไปขายในตลาดมืดเนี่ย มัน มันข้อมูลข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นตามนั้นจริงหรือไม่ เพราะว่าทางร้านเองเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการขายข้อมูลน่ะค่ะ
เอ่อคราวนี้มันอยู่ระหว่างการตรวจสอบเบื้องต้นมากๆนะครับเท่าที่ไปสแกนกันดูเนี่ยทางโลกออนไลน์ก็ยังไม่พบเป็นข้อมูล
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าแน่นอนครับมันก็อาจจะ
ค่ะ
เงียบอยู่แล้วมาโผล่ทีหลังหรืออะไรที่เราก็ไม่สามารถไปยืนยันกันได้นะครับแต่ถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่พบครับ
ค่ะ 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 เอ่อ ผอ.คะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เลขา ท่านเลขา ถ้า ถ้าเกิดว่าใน ในข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ย คือตามอำนาจของคนที่ได้รับมอบหมายให้มีการตรวจสอบบัตรในกรณีที่เข้าไปในสถานที่ที่เขาจะต้องจำกัดอายุของผู้ใช้บริการค่ะ เขาสามารถที่จะถ่ายภาพบัตรเอาไว้ได้จริงหรือเปล่าคะ รวมไปถึงกรณีที่จะมีการใช้เครื่องสแกนเพื่อตรวจสอบว่า อ่า ใบหน้าของคนที่เข้าไปใช้บริการเนี่ยมันตรงกับบัตรจริงๆ อันนี้สามารถทำได้หรือไม่นะคะ
เอ่อทางทางเราคงไม่สามารถจะตอบได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ต้องดูว่าหนึ่งเนี่ยอำนาจหน้าที่ หรือหลักการเนี่ยมาจากที่ไหนนะเข้าใจว่าจะเป็นทางเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับสถานให้บริการต้องให้บริการเด็กอายุมากกว่าคนที่อายุมากกว่า ยี่สิบ ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบนะครับในการตรวจสอบเนี่ยทำได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
สองเนี่ยประเด็นเรื่องที่จะต้องถ่ายรูปหรือจะไปลงเทคนิคขนาดไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องดูก็เป็นกรณีนิดนึงแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยตรวจสอบได้แล้วก็สามารถจะถามว่าถ่ายรูปได้ไหมก็ต้องขึ้นกับความยินยอมแล้วก็เอาไปใช้เพื่อประโยชน์เพื่อความรักษาความมั่นคงปลอดภัยหรือเปล่าจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าการเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลในคอมพิวเตอร์ นะครับแน่นอนว่าการเอาไปใช้เผยแพร่ต่อเนี่ยมันก็ต้องไปดูรายละเอียดแต่โดยหลักแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะทำได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเผยแพร่ต่อแต่ต้องดูรายละเอียดกฎหมายครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่ทางคุณเวทางได้บอกเมื่อสักครู่ค่ะว่าถ้าเกิดว่าการถ่ายภาพบัตรประชาชนเนี่ยถ้าเจ้าตัวยินยอมทำได้ แต่เรื่องของการเอาข้อมูลไปเก็บหรือรักษาข้อมูลเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่มีการเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น หรือการเก็บข้อมูลนั้นมันจะต้องมีวิธีปฏิบัติอย่างไรทางทางสคสสามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้ด้วยไหมคะ
ครับเอ่อมันมีกฎหมายผมขอพูดกฎหมายแล้วกันนะครับคือการที่เก็บข้อมูลประชาชนหรือลูกค้าไปเนี่ยมันมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะครับ
อืม
หน่วยงานหรือบริษัทที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลนะครับอย่างเช่นมาตรฐานก็มันก็อาจจะมีประกาศออกมานะครับต้องมีการเข้ารหัสนะครับและผู้ที่เข้าถึงข้อมูลก็ต้องจำกัดคนนะครับการนำไปใช้ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายมีขั้นตอนนะครับอันนี้มีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเบื้องต้นเนี่ยเขาต้องรายงานแล้วเราก็ถ้ามีเหตุกรณีที่น่าสงสัยเราก็สามารถเข้าไปตรวจได้ครับ
ค่ะ อืม อืมเนี่ย
อันนี้ต้องอย่างนี้ครับ
ค่ะ อย่าง อย่างกรณีที่เขาบอกกัน อย่างโดยเฉพาะถ้าเป็นสถานบันเทิงยามค่ำคืนแบบนี้ที่ต้องกำหนดอายุ แล้วเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องคัดกรองคนที่จะเข้าไป แต่พอมีการ เอ่อ ถ่ายรูปบัตรเอาไว้เนี่ย ประชาชนก็อาจจะกังวลด้วยเหมือนกันค่ะ ในข้อเท็จจริงคือเขา เขามีการแจ้งข้อมูลมาบอกว่า ถ่ายเก็บไว้ก็จริง แต่ว่าเช้าวันต่อมาเนี่ยก็มีการลบข้อมูลออกไป ตรงนี้จะสามารถยืนยันได้มากน้อยแค่ไหน ทาง สคส. เข้าไปตรวจสอบจะต้องไปดูถึงเรื่องนี้ด้วยหรือไม่น่ะค่ะ
เอ่อต้องของงั้นขออนุญาตนิดนึงนะครับเบื้องต้นเนี่ยประชาชนในกรณีที่เสียหายหรือคิดว่ามีโดนนำรูปไปใช้เนี่ยสามารถร้องขอให้เขาลบข้อมูลตัวเองได้นะครับอันนี้
อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆในกรณีบางใหญ่เนี่ยก็เราก็ได้ไปสนับสนุนที่ผู้ที่ไปลงเอ่อไปไปลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความไว้แล้วนะครับก็มีหลายท่านเนี่ยก็ขอให้ช่วยลบให้เราประสานเรื่องลบข้อมูลด้วยนี่นี่เราให้บริการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นสิทธิของประชาชนตามกฎหมายเรื่องลบข้อมูล
ค่ะ
สองเนี่ยการเข้าไปตรวจเนี่ยนะครับก็จริงๆก็ต้องลงพื้นที่เข้าไปตรวจนะครับแล้วก็ไปดูว่าแต่เราต้องมีมูลนิดนึงนะครับเราถึงจะเข้าไปดูในระบบคอมพิวเตอร์ระบบต่างๆของเขานะครับอันนี้ก็ต้องใช้
ค่ะ
มีหลักฐานบ้างนะครับถึงจะลงเข้าไปได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นก็จะเป็นการลุกเข้าไปใน
อืม
เกินขอบเขตหน้าของเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างกรณีที่บอกว่าเออมีอ่ามีการสามารถไปบอกให้เขาลบข้อมูลได้เนี่ย คือเดินเข้าไปบอกร้านโดยตรงแบบนั้นเหรอคะ หรือว่าใช้วิธีการในแบบไหนคะ
ประชาชนของข้อมูลสามารถเจ้าของข้อมูลนะครับที่ใช้บริการเนี่ยนะกรณีนี้ก็สามารถบอกร้านได้โดยตรงเลยนะครับว่าขอให้ลบข้อมูลตัวเอง
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดพบว่าไม่ลบเนี่ยนะครับมีเข้าไปตรวจสอบแล้วไม่ลบเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถแจ้งมาที่ถ้าเกิดกรณีที่ว่าไม่ลบนะครับก็แจ้งมาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับเราก็มีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญก็จะไปทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับอันนี้นะครับถ้าเกิดยังพบว่าไม่ลบก็สามารถลงโทษทางปกครองได้นะครับสั่งปรับได้นะครับภาษาเรา
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะ ท่านเลขาคะ แล้วอย่าง อย่างกรณีที่เป็นการใช้เครื่องสแกนน่ะ อันนี้สามารถทำได้หรือเปล่าน่ะค่ะ?
<laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเครื่องสแกนนี่คือใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดโดยหลักแล้วเนี่ยเพื่อให้สามารถตรวจสอบว่าอายุไม่เกินหรือเปล่าเนี่ย
อืม ค่ะ
โทษอายุอายุเกินหรือเปล่าครบเกินยี่สิบหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นการดำเนินการตามกฎหมายหรือกฎระเบียบของรัฐเนี่ยก็ทำเขาเขาก็ต้องทำนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แต่วิธีการต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ
อืม
อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ค่ะ อย่าง อย่างเคสที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ขอนแก่นน่ะค่ะ เขา เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า พอเสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นใบหน้าปรากฏขึ้นมา แล้วก็คือตรวจสอบให้ตรงกันว่าเป็นคนที่เข้าไปใช้บริการจริง ๆ ไหม แล้วก็ดูวันเดือนปีเกิด เพื่อให้แน่ใจว่าเกินกว่าเกณฑ์ แต่ข้อมูลอื่น ๆ นอกจากนั้นเขาก็บอกว่า อ้างอิงบอกว่าไม่มี แล้วก็มีการแสดงให้ดูด้วย อันนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรอบแบบนี้เนี่ย มันสามารถที่จะทำได้หรือไม่น่ะค่ะ
เอ่อโดยโดยหลักข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับก็หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดถ้าเอ่อตำรวจนะครับหรือว่าองค์กรของรัฐเนี่ยไปที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องเนี่ยในกรณีเนี่ยคือสั่งให้ห้างห้างเนี่ยเป็นผับเนี่ยนะครับตรวจอายุคนเข้าต้องเกินยี่สิบเขาก็มีหน้าที่ตรวจนะครับเขาก็ทำตามกฎหมายแต่ว่าไอ้รายละเอียดเนี่ยเขาตรวจยังไงเนี่ยมันก็ต้องขอดูนิดนึงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าเขาเอาข้อมูลอะไรไปบ้างเกินความจำเป็นหรือเปล่าและการเก็บเนี่ยที่สำคัญนะครับเขาตรวจได้จริงแต่การเก็บการใช้เนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่ถ้า
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เก็บ อันนี้ก็ ก็อาจจะเป็นในกรณีที่อาจจะเข้าเกณฑ์ที่สามารถทำได้ด้วยอย่างกัน อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
โดยในหลักการแล้วมันมีข้อกฎหมายข้อกำหนดมาให้เขาทำเขาก็ต้องทำครับเขา
อืม
ค่ะ
ทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในในตอนนี้อาจจะมีข้อสงสัยจากสถานบริการบางแห่งอะค่ะว่าอ้าวถ้าเกิดในเมื่อมีบางที่เขาทำในลักษณะนี้แล้วมีปัญหาขึ้นมา คราวนี้เราจะพอมีคำแนะนำสำหรับคนที่เปิดสถานบริการหรือว่าร้านค้าทั่วไปแล้วเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าไว้ไหมคะว่าเขาจะ balance ได้ยังไงระหว่างจุดไหนที่จะบอกว่าสามารถป้องกันความปลอดภัยของร้านได้ หรือว่าทำตามกฎหมายได้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้ามากเกินไปค่ะพอจะแนะนำให้ทางร้านค้าหรือสถานประกอบการได้ไหมคะ
ครับก็ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเมื่อก็ต้องแจ้งให้ผู้ผู้ใช้บริการก็รู้ว่าเราจะมีการเก็บข้อมูลนะครับเพื่อการ
ค่ะ
เอ่อเรื่องความมั่นคงปลอดภัยซึ่งซึ่งทำได้นะครับ
ค่ะ
แจ้งแจ้งให้ชัดว่าเอาไปทำอะไรแบบนั้นนะคะ
และจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดกรณี ถูกต้องครับแจ้งให้ชัดว่าหนึ่งเนี่ยจะมีการเก็บข้อมูลและจะไปใช้ทำอะไรแจ้งให้ชัดนะครับเตือนเราเรียกว่า
ค่ะ
notice ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเตือนเนี่ยนะครับสองเนี่ยเมื่อท่านเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยเอ่อมันก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นเอ่อถ้าเป็นข้อกฎหมายก็เรียกว่ามาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลนะครับก็มีการตั้งแต่ก็ขอสั้นๆแล้วกันก็ต้องมีการเข้ารหัสนะครับไม่ใช่ว่าใครก็จะเข้าไปได้สองเนี่ยก็ต้องมีจำกัดผู้ที่เข้าถึงข้อมูลนะครับสามเนี่ยก็มีระยะเวลาที่การเก็บข้อมูลนะครับก็ต้องไม่นานเกินความจำเป็น
ค่ะ
สี่เนี่ยข้อมูลที่เก็บก็ควรจะเป็นเท่าที่จำเป็นนะครับไม่ใช่ไปเก็บเยอะแยะไปหมดนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ครับแต่สามารถทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะมีกรอบมีแนวทางที่สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ
แต่ต้องทำให้ถูกกฎหมายครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ